بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله وكفى أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านผู้ชมที่รักครับ กลับมาศึกษาข้อคิดของมอลานาอบุลฮัสซันอาลีอัลฮัสนีอันนัดวี ในส่วนที่เกี่ยวกับการวิพากษ์วิจารณ์เนื้อแท้ธาตุแท้อัตลักษณ์และตัวตนของอเมริกา ซึ่งเป็นการวิเคราะห์ที่แหลมคมและเป็นการวิเคราะห์ที่ตรงและใช่ แม้กระทั่งสิ่งนี้ท่านจะได้กล่าวบยานไว้ให้ข้อคิดไว้ในการเยือนสหรัฐอเมริกาและก็เยือนตามมหาวิทยาลัยต่างๆและองค์การสหประชาชาติตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด ก็ตาม แต่บัดนี้สิ่งที่ท่านได้ให้ข้อคิดไว้ได้พูดไว้นั้นกลับกลายมาเป็นการเปิดให้เห็นถึงความจริงและธาตุแท้ของสหรัฐอเมริกา เราก็มาศึกษาต่อในตอนที่สามของแก่นแท้อเมริกา มอลานาได้กล่าวว่า <coughs> هذه هذه الحضارة الغربية قد قالت كلمتها الأخيرة قبل زمن وهي كالذي كالبعير أصبحت كالبعير المتجر المجتر الذي يجتر ما في بطنه ท่านบอกว่าที่เราได้เห็นความเจริญความก้าวหน้าในด้านของความคิด <coughs> ในด้านของโลกทัศน์ในด้านของทฤษฎีในด้านของความศิวิไลซ์ความก้าวหน้าทั้งหมดในตะวันตกโดยเฉพาะยิ่งในตัวอย่างของสหรัฐอเมริกานั้นจริงๆก็เป็นการที่ตะวันโลกตะวันตกนั้นได้ทำเหมือนอย่างกับปศุสัตว์ที่เคี้ยวเอื้องก็คือนำเอาเอาสิ่งที่พวกเขาได้ได้สูบไว้สูบเลือดเนื้อไว้ตั้งแต่ครั้งการล่าอาณานิคมนำเอาทรัพยากรนำเอาความมั่งคั่งนำเอาสิ่งต่างๆที่พวกเขาได้ได้กอบโกยไปนั้นนำออกมาออกมาเผาผลาญเป็นพลังงานนำออกมาย่อยสลายอีกครั้งหนึ่งไม่ต่างอะไรกับที่ปศุสัตว์กำลังเคี้ยวเอื้องแน่นอนบางคนอาจจะพูดว่าแล้วก็สหรัฐอเมริกาไม่ได้มาล่าอาณานิคมอะไรเมื่อจะเทียบเทียบกับเทียบชั้นกับอังกฤษฝรั่งเศสอะไรอย่างนี้เป็นต้นหรือว่าโปรตุเกสและก็สเปน แต่เราต้องเข้าใจว่าอเมริกาเป็นส่วนหนึ่งของโลกตะวันตก บรรดาลูกหลานของนักล่าอาณานิคม ไม่แต่เพียงลูกหลานนักล่าอาณานิคมเท่านั้นลูกหลานของนักรบครูเสด ก็ยังได้อพยพไป ตั้งถิ่นฐานอยู่ในอเมริกา ดังนั้นเราจะเห็นว่าวัลอานกอละอบุลฮัสซันอันนะดวี วัลอานฮิยะตะอีชูอะลาอิมติดาดิฮา ตะอีชูอะลา มาฮักกะกัตมินอินติซาร์มินอินติซาริน มินอินติซาราต วะมินฟุตูฮินฟิลมะญาลิอัลฮะฎารีวัศซินาอีอัตเทคโนโลยี มาลานาจึงได้บอกว่าในความยิ่งใหญ่ของสหรัฐอเมริกา ที่เป็นมาในความยิ่งใหญ่สหรัฐอเมริกา เป็นความยิ่งใหญ่จากอะไร เป็นความยิ่งใหญ่จากจากการที่โลกตะวันตก ได้ใช้บุญเก่าถ้าจะพูดภาษาไทย ได้ใช้บุญเก่า ที่ได้มาจากชัยชนะมากมาย ที่โลกตะวันตกนั้น ประสบชัยชนะในการล่าอาณานิคม ทำลายเส้นทางการค้า ทั้งสายไหมและก็เส้นทางการค้าสำเภา ทำลายอาณาจักรต่างๆมากมายทำลายโลกมุสลิมทำลายอาณาจักรอิสลาม เป็นต้น ว่าฮักกะกัตมินอินติซารอต กี่กี่ชัยชนะ กองทัพอังกฤษทำลายทำลายกองทัพซูดาน ทำลายกองทัพของมหดีแห่งซูดาน กองทัพนโปเลียน ทำลายกองทัพของสุลต่านมัมลูก ที่ตำบลกิซ่านอกกรุงไคโร และส่งผลให้นโปเลียนเข้ายึดครองอียิปต์ กองทัพพระเจ้าชาพระเจ้าซานิโคลัสของรัสเซีย เข้ายึดครองรัฐมุสลิมต่างๆบนเส้นทางสายไหมเดิม ไม่ว่าจะเป็น อาเซอร์ไบยาน เชเชนยาเชชเนีย คิร์กิสถานเติร์กเมนิสถานตาจิกิสถานตุรกิสถาน อุซเบกิสถานนี่เป็นต้น เพราะฉะนั้นฮักกะกัตมินอินติซารอต เขาอยู่ได้ด้วยชัยชนะ อเมริกา เขาเป็นส่วนหนึ่งของโลกตะวันตก แน่นอนแม้จะแยกกันโดยการปกครองโดยการเลือกตั้งโดยงบประมาณโดยสิ่งต่างๆมากมายแต่เราก็เห็นว่า ในการทำสงครามกับอิรักก็ดีแต่การทำสงครามกับ กับ อัฟกานิสถานก็ดีทำลายตอลิบันในการทำสงคราม หรือในการสนับสนุนรัฐอิสราเอลก็ดี พวกเขาเป็นพันธมิตรที่เหนียวแน่น ก็เหมือนกับ เหมือนกับแยกกันทำมาหากิน แยกกันไปปกครองในพื้นที่ต่างๆในโลกใบนี้ วะมินฟุตูฮินฟีอัลมะญาลิอัลฮะฎารี และชัยชนะของเขาที่มีเหนือเหนืออารยธรรม ท่านท่านผู้ชมก็ต้องยอมรับก่อนต้องเข้าใจก่อนว่า โลกอิสลามเนี่ย ก็พ่ายแพ้ในด้านอารยธรรมแก่โลกตะวันตก เราทุกคนทราบดีสำหรับมุสลิมเราทุกคนทราบดีว่าการ กินและการดื่มแบบซุนนะห์เป็นยังไง นี่เป็นอัลฮะดอเราะห์ เราว่าจะพูดในในภาษาชาวบ้านก็คือเป็นซุนนะห์ของนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่จริงๆในส่วนนี้เป็นอัลฮะดอเราะห์เป็นอารยธรรม และในอารยธรรมนี้ ใครชนะและใครแพ้ โลกตะวันตก และ ผู้คนในเอเชียผู้คนในแอฟริกากินและดื่มแบบซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือกินและดื่มตามแบบ อารยธรรมตะวันตก ตามแบบวัฒนธรรมตะวันตก ท่านพระมีคำตอบอยู่แล้ว ถ้าท่านไปยังโลกมุสลิม โลกมุสลิมไปยังโลกอาหรับ แล้วก็เช็คอินในโรงแรม อาหารที่ให้บริการยิ่งโรงแรมห้าดาว อาหารที่ให้บริการไม่ว่าจะเป็น breakfast หรือท่านทานอาหารในห้องอาหาร ระบบของการให้บริการอาหารนั้นและและระบบ ของการจัดอาหารเสิร์ฟหรือให้บริการนั้น เป็นระบบตาม ซุนนะห์อันนบวียะห์หรือเปล่า หรือเป็นหรือเป็นอัลฮะดาเราะห์อัลฆอรบียะห์หรือเป็นอารยธรรมตะวันตกเพราะฉะนั้น วะมินฟุตูฮินฟิลมะญาลิลฮะดารี ชาวตะวันตกจึงตั้งอยู่ได้ บนชัยชนะ จากชัยชนะในสมรภูมิมากมาย และชัยชนะ แห่งการครอบงำทางอารยธรรม ถ้าท่านมองดูในโลกอาหรับ ยี่สิบสอง ประเทศ มีอาหรับกี่ประเทศที่สวมใส่ชุด ที่เป็นชุดดั้งเดิม จะดั้งเดิมไปถึงสมัยไหนก็แล้วแต่แต่ดั้งเดิมตั้งแต่ก่อนที่ฝรั่งจะเข้ามา มีกี่ประเทศ และอาหรับตั้งกี่ประเทศที่มีความยิ่งใหญ่ในด้านวัฒนธรรมในด้านการเรียนรู้ในด้านภาษาและวรรณคดีในด้านความคิด แต่พวกเขาใส่ใส่ชุดตะวันตก ทำไมตะวันตกจึงไม่ใส่ชุดเราอะ ไม่ไม่ต้องคิดอะไรมากว่าทำไมเขาไม่ใส่ชุดเราอะ ในบางอารมณ์ อาหรับที่ใส่ชุดอาหรับชุดโต๊บอะไรอย่างเงี้ย เวลาขึ้นเครื่องบินมาเมืองไทยก็ยังเปลี่ยนชุดเลย เป็นใส่กางเกงขาสามส่วน นั้นในบางในบางเผ่าในบางอารมณ์ในบางโอกาส เรายังไป คนอาหรับที่สวมใส่ชุดอาหรับประจำชาติมาตลอดเป็น สิบสิบปีแต่เวลาบางบางโอกาสก็ยังสวมใส่ชุดเหล่านี้และไม่ใช่สวมสวมใส่เฉพาะในงานแฟนซีหรืองานอีเวนต์ แต่สวมใส่อย่างอย่างอย่างตั้งใจ มีชุดเหล่านี้สะสมไว้ เวลาที่มาสมุยพัทยาภูเก็ตต่างๆ แต่มีไหมที่ชาวตะวันตก จะมีความใฝ่ฝันว่าจะต้องหาเวลาที่จะสวมใส่ ชุดแบบมุสลิม จะมีเวลาที่จะได้มีโอกาสใส่โต๊บสักยี่สิบวัน ท่าน ลองคิดดูเพราะฉะนั้นสิ่งที่มอลานาบุลฮัสซันพูดจึงได้บอกว่า ว่า วัลอานฮิยตะอีชูอะลาอิมติดาดิฮา มัน อเมริกาตั้งอยู่ได้ ตั้งอยู่ได้บนบุญเก่า ที่โลกตะวันตกซึ่งเขาเป็นส่วนหนึ่งโลกตะวันตกซึ่งโลกตะวันตกนั้น ได้สูบเลือดสูบเนื้อ ไปจากโลกโลกมุสลิม <coughs> และวะตะอีชูอะลามาฮักกะกัตมินอินติซารอต และในฐานะที่อเมริกาเป็นส่วนหนึ่งของโลกตะวันตกโลกตะวันตกก็ตั้งอยู่ เสพสุขอยู่จากความมั่งคั่ง จากการล่าอาณานิคม โลกมุสลิม จากชัยชนะในสมรภูมิต่างๆถ้าไปดูสิปราสาทราชวัง พระราชวัง ปราสาทราชวังและโบสถ์ในเมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก ใน มอสควา มอสโก ในฝรั่งเศสใน อัมสเตอร์ดัมเนเธอร์แลนด์ ความมั่งคั่งร่ำรวยเหล่านั้น มาจากฮักกะกัตมินอินติซอรอตจากชัยชนะมากมายหลายครั้งที่โลกตะวันตกมีต่อโลกมุสลิม วะมินฟุตูฮินฟีอัลมะจาลิลอัฮาดารี และจากชัยชนะที่มีโอกาสครอบงำ ทางอารยธรรม วัสซินาอี โลกมุสลิมก็มักที่จะนึกว่าเราเป็นผู้นำทางด้านเครื่องบิน เราบินเราเคยฝึกบินมาก่อนเราเคยเป็นผู้ ผู้ทดสอบการบินคนแรกคนแรกในโลกอะไรอย่างนี้เป็นต้น อ่ะก็ได้ไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าทุกวันนี้ ที่การ การบินในประเทศมุสลิมห้าสิบเจ็ดประเทศเนี่ย มาจากความสำเร็จของตะวันตกหรือของเรา เราอาจจะพูดว่าเขาเขาเอาความคิดเราไปต่อยอดไม่เป็นไรหรอก เพราะเราก็ไม่ได้คิดเองเราก็ต่อเอานำความคิดมาจากกรีก อีกครั้งหนึ่ง ในสมัยอับบาซียัตได้ให้แปลดารุลฮิกมะห์ ในสมัยอุมัยยัต ได้เริ่มให้ บรรดา นักปราชญ์ราชบัณฑิตนักวิชาการทั้งเปอร์เซียทั้งโรมไบเซนไทน์ แม้กระทั่งจากอินเดียแปลตำรับตำรามากมายเข้าสู่โลกมุสลิม ตำราการแพทย์ตำราดาราศาสตร์ไม่ได้ไม่ใช่ว่าเรา นั่งอ่านตัฟซีรแล้วก็มาเป็นนักดาราศาสตร์ไม่ใช่ เราอ่านกุรอานคนเหล่านั้นเป็นเป็นฮาฟิซกุรอาน คนนั้นเป็นอุลามะชะรีอะห์เป็นฟะกีฮ์ แต่ในส่วนของดาราศาสตร์ในส่วนของ ฟิสิกส์เคมีชีวะ พีชคณิต เขาต่อยอดมาจากวิชาการของอินเดียเปอร์เซียกรีกโรมัน และแม้แต่อียิปต์ฟาโรห์โบราณ ดังนั้นเราต้องเข้าใจกันว่ามินวะมินฟุตูฮินฟีอัลมาจาลอัลฮะดารี มาจากชัยชนะที่โลกตะวันตกสามารถที่จะนำเอาอารยธรรมของเขามาครอบงำเราได้ แล้วก็วัสซินาอี โลกมุสลิมทั้งหมด นำเข้าอาวุธยุทโธปกรณ์จากโลกตะวันตก เอาละบางคนอาจจะบอกว่ามีประเทศกอไก่ขอไข่ เริ่มผลิตอาวุธได้ผลิตเครื่องบินได้ผลิตต่างๆก็ยังในสัดส่วนถ้าหากว่าในกองทัพต้องใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ร้อยส่วน นั่นก็จะเป็นประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่ผลิตในส่วนนี้ส่วนนี้เข้าไปใช้ในกองทัพได้ แต่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังต้องมาจากโลกตะวันตกเป็นหลัก วัดเทคโนโลยีและก็ในด้านของเทคโนโลยีทั้งหมด ใครล่ะ เรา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 นำด้านเทคโนโลยีอะไร เทคโนโลยี ห้าจี มาจากจีนหรือมาจากประเทศมุสลิม เทคโนโลยีในด้านของ การผลิต อาวุธ ผลิตยารักษาโรค ผลิตเครื่องมือผ่าตัด ผลิตแม้ทั้งผลิตเครื่องบิน ที่โลกมุสลิมมีสายการบินอยู่เนี่ยเราซื้อเครื่องบินจากยุโรปและอเมริกาทั้งนั้น ลาชัยอุนญะดีด ไม่มีสิ่งใดใหม่ สิ่งนี้ เขาเก็บกินจากผลบุญเก่า ตั้งแต่ย้อนไปใกล้ตัวที่สุดก็คือในชัยชนะในศตวรรษที่ ที่สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบในการล่าอาณานิคม ถ้าย้อนไปก่อนหน้านั้นก็ในชัยชนะ ในการทำสงครามครูเสด แม้ผัดซึ่งผัดกันแพ้ผัดกันชนะ แต่เขาก็มายึดครอง ในดินแดนปาเลสไตน์ในในเยรูซาเล็มอยู่ได้ร้อยกว่าปี แน่นอน ในหลายๆสมรภูมิเขามีชัยชนะ และก็ในโดยเฉพาะยิ่งสงครามการล่าอาณานิคมนี่เป็นสิ่งสำคัญมาก ที่รัฐของมุสลิม ตั้งแต่อาเซอร์ไบยาน เชชเนีย คิร์กิสถาน ตาจิกิสถาน เติร์กเมนิสถาน ตุรกิสถาน อุซเบกิสถาน ความมั่งคั่งทั้งหมดที่ตกทอดมาตั้งแต่สมัยตั้งแต่สมัยเส้นทางสายไหม ถูกดูด ไปยัง มอสโกทั้งหมด ไปยังเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กทั้งหมด <coughs> แล้วยังไม่นับที่ ที่โปรตุเกสทำลายรัฐสุลต่านมาลากาซึ่งร่ำรวยและมั่งคั่งมาก ก่อนจะมีสิงคโปร์ มาลากา และมาลากาไปไหนอะ แล้วสิงคโปร์มาจากไหน นี่เป็นต้น แล้วก็ความมั่งคั่งของสิงคโปร์ กระจายไปยัง กระเป๋าสตางค์มุสลิมไหม ในความเป็นจริง กระเป๋าสตางค์ของมาเลไหม ชนชาติมาเลไหม สิงคโปร์ เป็นผลงานการสร้างสรรค์ของอังกฤษ นี่เป็นต้น วลาริซาละตะ วลาริซาละตะละฮะ ลินอินซานียะ ดังนั้นจะเห็นว่าในความศิวิไลของอารยธรรมตะวันตก ในความสวยงามของอารยธรรมตะวันตก ในความเนียบของเครื่องแต่งกายหูกระต่าย เสื้อสูทเนคไท วิธีการกินอาหารแบบรัฐพิธี ที่ดูอลังการ อย่างมากมายวิธีการเสิร์ฟอาหารอย่างวิธีการใช้ช้อนใช้ส้อมใช้แก้วน้ำต่างๆ ถามว่าสิ่งเหล่านี้ เป็นริซาละห์ลินอินซานียะห์จริงๆไหม ประชากรในโลกมีเท่าไหร่ ประชากรในโลก ถ้าคิดกลมๆ หกพัน ล้านคน มีกี่คนที่ได้กินอาหารแบบโต๊ะในรัฐพิธี จินตนาการออกใช่ไหม โต๊ะยาวซึ่งตั้งด้วยเชิงเทียนเป็นแก้วเจรไนราคาอันหนึ่งหนึ่งสองแสนแปดมีต้อง ยี่สิบโคมไฟยี่สิบ เชิงเทียนสี่สิบเชิงเทียน จานแต่ละอันเคลือบด้วยขอบทองจาน ช้อนอยู่ซ้อนอยู่สองชั้น ใช้ ช้อนเงินต่างๆเป็นต้น อ่ะ วันนี้เราก็ได้ พรรณนามาถึงเรื่องราวของธาตุแท้ แก่นแท้อเมริกา ในตอนที่สามและอินชาอัลลอฮุตะอาลาเราจะได้ ศึกษาต่อ เราไม่ใช่เป็นการวิเคราะห์ง่ายๆที่พูดถึงเรื่องอเมริกา ทันทีแต่ว่าต้องเข้าใจว่าตัวตนอเมริกามีความเป็นมาอย่างไร และมีความเกี่ยวโยงกับตะวันตกอย่างไร และสิ่งนี้จะนำไปสู่ สงคราม ก่อนวันสิ้นโลกอย่างไร และแม้ท่านจะนำไปสู่ว่าการคงอยู่หรือการล่มสลายของสหรัฐของสหรัฐอเมริกามีผลต่อการยึดครองดินแดนอันกุดส์และปาเลสไตน์อย่างไร และนั่นเองที่จะเป็นที่มา แห่งการล่มสลายของการยึดครอง อันกุดส์ เยรูซาเล็มและปาเลสไตน์ อินชาอัลลอฮุตะอาลา วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์